ชีกาโตไซโบ โอ้ยหนาวหนาวหรือว่ามือผมมันสั่นเอง โอ้เพื่อนฮะ
ต่อเลยของนั้นนะ
ไปฮะ เดี๋ยวให้96มันต่อไปแล้ว
สมกับเป็น96จริง
ผมรับไปแล้ว
ๆไม่ธรรมดาใช่ไหม
ต้องชงอ่ะ โอเคผมได้กลับผมกลับนะผมขอเดินอัพฐานกัน
โอเค
เยี่ยมฮะผมจะกลับไปพร้อมกับความยิ่งใหญ่
มาอีกรอบมาเอาของกับพี่ด้วย
ไม่ต้องนะเรานะให้พี่ฟิวไปเอาแหละ พี่ฟิวเขากำลังไปแล้ว ทุกคนพร้อมหรือยังที่จะมีเกาะใส่กันนะครับ อันนี้ผมว่าเรา
ก็มาเห็นมาลองกับพี่หน่อยสิ
ได้เลยเดี๋ยวผมไปเอานะ แลกของกัน1 2ไม่เอาดาบไปแล้วนะไม่เอาดาบแล้วซื้อมา ผมต้องไปด้วยเนาะ
คอยคุ้มกันใน96อยู่ ให้มันทุบฐาน
จบแล้วเหรอ
ใช่
เย็นแล้วผม งานที่ผมยังไม่ได้คิวของใครเนี่ยมันเป็นความที่ผมไม่ชอบเลย ออกไปshit fucking ตกอย่างนี้ก็ได้เหรอ ได้ทำหลุมไหมวะ
ใครตก
ตกหลุมตก หลุมรูตึ้งนึงอ่ะ หมาหมาสะบัดไปก็ทำทีมเลย ไม่ใช่ตัวมันนะ ประมาณที่เราเกมเริ่มตอน30ใช่ไหม
อือฮึ
ประมาณ8 นาที
ชนะแล้วนะ
8 นาทีประมาณ8 นาทีตายแล้วว่าถ้าเกิดว่าเข้าสุดท้ายตายตอนนี้นะ ไม่ตายก็ทีวะ
มันแอบมันหนี
แล้วเหรอ มันคงไม่มีทางเลือกแล้ว เบสสู้กับคน
เฮ้ยตก
7ประมาณเกือบ12 คนนะใช่ไหม ถ้าไม่เหลี่ยมก็คงไม่ไหว เอาขึ้นเลยนะ แต่ไม่ต้องห่วงเอาเอ็มรอมาละ
แตกแตก
มา
เฮ้ย
กันละ
เราจบไปใน3 นาทีอะ
เอาเหรอ3 นาทีเหรอพวกเรา
ใช่อัดคลิปไว้อยู่ไง
เร็วลงจริงเลย
เพื่อนตึงเพื่อนตึงได้8 คิว
รู้เลยขนาดนั้น
<laughs>
เอาไปแลกของกันนะ